สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนอยู่ในช่องโปเกไฟนะครับ วันนี้ ผมจะมาจัดอันดับดีกว่าว่าโปเกมอนภาคไหนที่ผมชอบที่สุดนะครับผมตามตารางที่เห็นนี่เลยนะ มีชอบมากชอบเฉยๆและไม่ชอบนะผมมาดูดีกว่าว่าตั้งแต่โปเกมอน Gen 1ถึง โปเกมอนอนิเมะของริโกะกับรอยเนี่ยจะมีภาคไหนที่ผมชอบไม่ชอบบ้างนะครับย้ำนะครับว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ไปฟังดีกว่านะครับ ภาคแรกของโปเกมอนเลย นั่นก็คือภาคของซาชินั่นเองเป็นภาคดำเนินเรื่องราวของโปเกมอนภาคแรกเลยนะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าภาคนี้ เป็นภาคบุกเบิก เริ่มมาเนาะเป็นภาคที่ทำให้ผมเนี่ยชอบโปเกมอนนั่นเอง แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณเผินเนี่ยผมก็ต้องชอบภาคแรกมากๆอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ครับผมหมายถึงตอนเด็กอะนะแต่พอโตขึ้นมาแล้วกลับไปดูใหม่เนี่ยผมไม่ค่อยชอบภาคแรกเลยนะผมอย่างแรกเลยก็คือ ซาชิเนี่ยมันแพ้ มันชนะอิมแบบไม่สมเหตุสมผลเยอะเกินไปนะผมแบบ ไม่ต้องสู้ก็ได้เข็มกัดอะไรแบบนี้มันแปลกๆอะแต่ผมอะนะ หรืออย่างการที่คาซึมิชอบทะเลาะกับซาชิบ่อยๆผมก็ไม่ค่อยชอบนะเรื่องพวกนี้มันไม่ดีอะเอาจริง ไหนจะเรื่องที่ซาชิแพ้ลีกแบบไม่ควรจะแพ้อีก อิซดอนไม่ยอมสู้อะจนซาชิแพ้ลีกอะผมไม่ชอบเลยเรื่องนั้นนะจริง เนาะ มันเลยมีจุดที่ผมไม่ชอบเยอะเยอะมากเลยนะผมจุดที่ชอบก็แน่นอนแหละมันเป็น first impression ของผมอะเนาะภาคแรกโปเกมอนนะแต่ว่าส่วนมากแล้วผมมีแต่จุดที่ไม่ชอบนะผมภาคแรกเนี่ย นั่นแหละเพราะงั้นโปเกมอนภาคแรกเนี่ยผมขอให้ไว้ที่ไม่ชอบนะครับผม ต่อไป โปเกมอนภาคหมู่เกาะออเรนจ์เป็นภาคที่สำคัญนะเป็นภาคคั่นของ Gen 1กับ Gen 2นะครับ สำคัญมากๆเลยภาคนี้เป็นภาคที่ทำให้เราได้เห็นแบบ double battle โปเกมอนสู้กันแบบ6ต่อ6ซึ่งเป็นภาคที่ผมชอบมากเลยนะหมู่เกาะออเรนจ์เนี่ยถึงมันจะเป็นการด้นสดของทีมงานอนิเมะก็เหอะแต่ว่าทำออกมาได้ดีเลยแหละ จริงๆเป็นการผจญภัยใน4เกาะ แล้วก็มีการ ได้โปเกมอนตัวใหม่ของซาโตชิหลายตัวเลยเนาะทั้งลาพาสคาบิกอนอะไรเงี้ยแถมเป็นภาคที่ทำให้ซาชิเนี่ย ใช้ลิซดอนได้ด้วยอ่ะ เจ๋งเลยภาคนี้บอกกันเลย เพราะงั้นผมให้โปเกมอนภาคเกาะออเรนจ์เนี่ยให้ที่ชอบมากเลยนะครับ ต่อไปโปเกมอน Gen 2หรือภาค Gold and Silver ภาคนี้ก็เป็นภาคที่ดีเหมือนกันนะผมเป็นการปรับปรุงมาจากภาคแรกนะ เพราะว่าภาคนี้ก็จะมีการปรับปรุงตรงจุด gym leader นั่นเองให้ซาชิสู้แบบจริงจังขึ้นนะ จากปกติภาคแรกแบบ ไม่ต้องสู้ก็ได้เข็มกัดใช่ไหมอันนี้คือต้องสู้สถานเดียวเลยในเข็มกัด แถมซาโตชิในภาคนี้ก็โหมีเรื่องราวหลายอย่างน่าสนใจเลยนะแบบแกดอสสีแดงใช่ไหม น่าสนใจนะหรือที่พีคมากๆเลยก็คือการแข่งโปเกมอนลีกกันเนาะ ที่ซาโตชิสู้กับชิเงรุอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับดีมากๆเลยอ่ะ เป็นแมตช์ที่ผมชอบแบบต้นๆของโปเกมอนเลยนะจริงๆแต่ก็ยังไม่สุดนะเพราะก็มีจุดที่ผมไม่ชอบเหมือนเดิมก็คือคาซึมินั่นแหละไม่ชอบตรงที่คาซึมิทะเลาะกับซาโตชินะ เพราะงั้นผมก็เลยให้โปเกมอน Gen 2ภาค Gold and Silver เนี่ยที่ชอบนะผมแค่ชอบนะ ต่อไป Gen 3บอกก็เลยภาคนี้ เป็นภาคที่ดีมากๆนะครับผมเป็นภาคที่แบบ perfect อะครับผมก็คือเปลี่ยนตัวละครเป็นฮารุกะกับมาสโตะแล้วก็ยังมีเนื้อเรื่องน่าสนใจที่แปลกกับภาคอื่นนะเนาะเพราะภาคอื่นมันจะจบที่โปเกมอนลีกใช่ไหมแต่ภาคนี้ไปต่อที่ Battle Frontier มันเลยเพิ่มความน่าสนใจและหลากหลายขึ้นไปอีก ตัวร้ายก็มีทั้งสองแก๊งเป็นภาคเดียวด้วยนะที่มีตัวร้ายสองแก๊งเนี่ย ทีมโปเกมอนก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เก่งดีด้วยนะเป็นภาคที่ผมชอบมากๆเลยภาคเนี้ยภาค Gen 3เนี่ย ให้ไว้ที่ชอบมากเลยนะผมสำหรับภาคนี้ ต่อไปโปเกมอน Diamond and Pearl นะผม Gen 4เป็นภาคที่ผมชอบมากๆอีกเช่นกัน เนาะมีการทำเนื้อเรื่องให้โปเกมอนภาคนี้มันมีความแบบจริงจังมากขึ้นนะเนาะมีแบบคู่แข่งที่แบบโห ดูความเป็นแบบชั่วๆหน่อยๆแล้วก็เก่งๆอะไรแบบนี้เท่มากเลย แล้วก็มีสเกลเรื่องที่เวอร์โหเทพเวลาเทพมิติพระเจ้าอะไรแบบนี้เจ๋งมากๆเลย โปเกมอนลีกเองก็สนุกมากๆเช่นกันนะครับบอกได้เลยภาคนี้ ส่วนข้อเสียที่ผมไม่ชอบในภาคนี้ก็คือผมไม่ชอบโคจมะของฮิคารินะผมคือมันดูอวดเก่งแล้วดูเก่งเกินตัวเกินไปหน่อยนะแบบโชว์ชอบโชว์ว่าตัวเองแบบเก่งงั้นอย่างนี้แต่จริงๆเป็นเหมือนภาระมากกว่านะ ไม่ค่อยชอบตรงเนี้ย แล้วก็จุนที่เป็นคู่แข่งที่อิงจากในเกมอ่ะผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับผมรู้สึกว่ามันบางทีมันน่ารำคาญไปหน่อย นั่นแหละเพราะฉะนั้น Gen 4ก็เป็น gen ที่ผมชอบมากเช่นกันแต่ก็ยังไม่สุดนะมีจุดที่ไม่ชอบเยอะเหมือนกันก็เลยให้ไว้แค่ชอบเฉยๆแล้วกันนะครับ ต่อไป Gen 5 Pokemon Black and White เป็นภาคที่มีครบทุกรสชาติเลยนะผมทั้งการเปลี่ยนตัวละครเพื่อนร่วมเดินทางของซาโตชิทั้งหมดเลยเนาะ มีการทำให้แก๊งล็อกเก็ตจริงจังขึ้น มีการใส่เรื่องราวดราม่าการ battle โปเกมอนอะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่โปเกมอนไม่เคยทำมาก่อนเลยนะภาคนี้ แต่มันก็เป็นข้อเสียด้วยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าภาคนี้มันไปไม่สุดสักทางเลยนะทั้งในแง่ของเนื้อเรื่องทีมโปเกมอนของซาโตชิองค์กรวายร้ายผมรู้สึกว่าแก๊งล็อกเก็ตเนี่ยแม่งเด่นกว่าแก๊งพลาสมาซะอีกอะซึ่งมันแปลกไง จริงๆนั่นแหละ ส่วนอื่นๆมันก็เหมือนไปไม่สุดนะแต่ผมเลยรู้สึกเฉยๆนะกับภาค Gen 5เนี่ยคือมันก็ดูสนุกเพลินๆแหละแต่รู้สึกเฉยๆอ่ะ ก็เลยให้ Gen 5ไว้แค่ภาคที่อยู่ระดับที่ เฉยๆแล้วกันนะครับ ต่อไปโปเกมอนที่ทุกคนอวยกันนั่นก็คือโปเกมอน XY นั่นเอง เป็นภาคที่ถ้าดูเผินๆก็ควรจะเป็นภาคที่ดีมากๆใช่ไหม ภาพสวยแอนิเมชันดี จริงจังดี แต่สำหรับผมแล้วอ่ะมันก็มีข้อดีแค่นั้นแหละครับ เพราะจุดอื่นๆเนี่ยผมไม่ชอบเลยนะ อย่างไอการที่ให้ซาชิได้ skill พระเอกอย่างซาโตชิเกโคกะเนี่ยผมไม่ชอบเลย เพราะว่าอะไรอะเหรอ ที่ผ่านมาซาชิเขาใช้ฝีมือมาตลอดทั้ง 5 gen ใช้โปเกมอนธรรมดามาโดยตลอด อยู่ๆ gen 6 ก็งอก skill พระเอกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันไม่ดีเลย และไอ้ความพยายามที่แข่งโปเกมอนลีกมา 5 gen เนี่ยคืออะไร ถ้าในเมื่อคุณจะใช้ skill พระเอกชนะลีกกับ gen 6อะใช่ไหม ก็ชนะไปใน gen แรกเลยสิอะไรแบบนี้ผมไม่ชอบเลยตรงเนี้ย ถ้าเกิด gen 6อะเกิดซาชิชนะขึ้นมาเนี่ยผมจะผิดหวังมากๆเลยนะครับ ไหนจะในเรื่องที่แบบจริงจังเกินกว่าเหตุ มันไม่สมเหตุสมผลน่ะแต่ผมนะมันดูทำให้ดูเท่เกินเหตุไปอ่ะ นั่นแหละ ผมเลยไม่ชอบเลยนะผม ข้อดีของโปเกมอนภาค XY ก็คือแอนิเมชันดีภาพสวยโปเกมอนนานๆแข็งแกร่งทรงพลังสมชื่อจริงๆนะผม นอกเหนือจากนั้นผมก็เฉยๆนะ เพราะงั้นโปเกมอน XY เนี่ย ผมขอให้ที่ไม่ชอบนะครับผม ขอโทษคนแฟนๆ XY ด้วยกันนะแต่ผมไม่ชอบภาคนี้นะครับ ภาคต่อไปคือโปเกมอน Sun and Moon เป็นภาคที่ทุกคนเนี่ยจะคิดว่าเว้ยไม่ดีหรอกอะไรแบบนี้ใช่ไหมดูจากหน้าปกก็ได้ เพราะมันดูเด็กลงอะไรแบบนี้ดูฮาขึ้นอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเปิดใจทุกคนจะรู้สึกเลยนะว่ามันเป็นภาคที่ดีมากๆ มีครบทุกรสชาติเลยทั้งแบบสนุกเฮฮา มันเศร้า เป็นภาคที่มันไม่ใช่การเดินทางแบบภาคอื่นนะมันคือการใช้ชีวิตของซาโตชิในเขตอโลล่ามันเป็นภาคที่เจ๋งมากๆในภาคนี้ มีเรื่องหลากหลาย มีแบบ Ultra Beast โอ้โห มี Z Move มีโปเกมอนนานๆโผล่มาแบบจัดเต็มเลยภาคนี้ แถมเป็นภาคที่ทำให้ซาชิได้แชมป์ลีกอีก โอ้โห สุดมากภาคนี้ ข้อเสียเดียวของภาคนี้ผมไม่ค่อยชอบก็คือผมไม่ค่อยชอบตอนของไทโอก้า มันดูไม่เก่งเลยไทโอก้านะนิดเดียว แต่แค่นิดเดียวไง ผมเลยให้โปเกมอน Sun and Moon เนี่ยอยู่ที่ ชอบมากเลยนะครับ จริงๆ ต่อไปภาคสุดท้ายของซาโตชิโปเกมอน Journey นั่นเอง เป็นภาคที่ ตอนที่เปิดตัวเนี่ยผมนี่โคตรว้าวเลยนะ โอ้โหซาโตชิเดินทางไปทุกภูมิภาคทุก gen มีคู่หูเป็นโกแบบนี้ ดูไปเรื่อยผมก็ว้าวมากเลยนะ แต่พอดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ผมความชอบผมก็ลดลงลดลงเรื่อยๆ เป็นเพราะว่ามีตอนไร้ประโยชน์เนี่ยเยอะ ไม่ว่าจะตอนของคอยคิงตอนของลุมป้าป้า ไม่รู้จะทำมันทำไมตอนพวกนั้นน่ะ จริงๆผมไม่ชอบเลยอ่ะ มันดูกาวติ้งตองไป หรือการบทของโกที่ไม่ดีเอาซะเลยนะจับโปเกมอนง่ายเกินโปเกมอนเทพก็โดน nerf จนดูไม่เก่ง นึกอยากจะเก่งก็เก่งขึ้นมาอะไรก็ไม่รู้ การไต่ rank ของซาโตชิก็ไปได้ไม่สุดอีกอะเหมือนใช้ตอนได้ไม่คุ้มอะมีตั้ง100กว่าตอนแต่ไต่ rank แค่ไม่กี่สิบตอนเองอะมันน้อยไปอะ เนาะ นั่นแหละแต่ว่าโดยรวมเป็นภาคที่ดีนะในแง่ของเพลงประกอบเนี่ยโคตรจะดีเลยนะ ถ้าเกิดใครไปสังเกตดูคุณก็จะเห็นนะว่าโปเกมอนภาคก่อนหน้าที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนมากแล้วมันจะใช้เพลงเปิด เป็นเพลงประกอบอะนะส่วนมากอะ มันก็มีแต่เพลงประกอบเพราะแต่มันมีน้อยแต่ว่าโปเกมอนภาค Journey เนี่ยเหมือนเขาจัดเต็มอะเพลงประกอบคือแบบหลากหลายมากเยอะมากผมนี่โคตรชอบเลยทุกเพลงอะจริงๆแอนิเมชันก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยตั้งใจทำขึ้นมาเป็นอย่างดีเลยนะโดยเฉพาะตอนที่ซาชิสู้กับลีออนเนี่ยคือแบบ the best เลย แถมทำให้ซาชิได้แชมป์โลกด้วย แต่นั่นแหละพอมันไปหักกับข้อเสียแล้วเนี่ยผมก็เลยต้องให้โปเกมอน Journey เนี่ยอยู่ในส่วนที่ผมแบบ ไม่ชอบนะผมเพราะว่ามันมีจุดที่ไม่ชอบเยอะอะเยอะกว่าจุดที่ชอบนิดนึงอ่ะก็เลยต้องให้จุดที่ไม่ชอบนะผม ต่อไปเป็นภาคเสริมสั้นๆนะผมก็คือโปเกมอนเส้นทางสู่โปเกมอนมาสเตอร์ มีแค่11ตอนนะเป็นภาคทิ้งท้ายให้กับซาโตชิ เป็นการกลับมาเดินทางร่วมกับคาซึมิกับทาเคชิ ชั่วคราวนะครับ มีการได้เห็นโปเกมอนแทบทุกตัวของซาโตชิตั้งแต่ gen 1ถึง gen ล่าสุดแต่ว่าในเรื่องก็รู้สึกเฉยๆนะผมไม่ได้ว้าวอะไรนะมีแค่ตอนของจูเพต้าที่ผมว่ามันก็ดูดีนะ แต่นอกเหนือจากนั้นผมก็รู้สึกเฉยๆนะเหมือนกับไม่ต้องมีก็ได้อะ11ตอนสุดท้ายเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลยนะครับ ก็เลยอยู่ในเกณฑ์ที่เฉยๆนะสำหรับโปเกมอนเส้นทางสู่โปเกมอนมาสเตอร์นะครับ ต่อไปเป็นภาคสุดท้ายแล้วนั่นก็คืออนิเมะริโกะกับลอยหรือโปเกมอนฮอไรซันนั่นเอง เป็นภาคที่ผมขอวิจารณ์นะตอนนี้นะในอนาคตไม่รู้นะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะฉายไปแค่13ตอนนะครับยังไม่รู้อนาคตนะว่ามันจะสนุกขึ้นไหม แต่ความรู้สึกของผมณตอนนี้นะที่ทำคลิปนี้อยู่เนี่ย ผมรู้สึกว่าอนิเมะริโกะกับลอยเนี่ยบรรยากาศเนี่ยมันดู จืดๆไปหน่อยนะมันดูเหงาๆจืดๆยังไงไม่รู้อะเพราะว่ามีตัวเอกแค่พวก ลอยนะริโกะกับลอยแล้วพวกฟินน่ะรู้สึกว่าบรรยากาศมันดูเหงาๆไปหน่อย นะ แล้วก็มันค่อยโฟกัสกับการจับโปเกมอนด้วยมันเลยเหมือนขาดเสน่ห์ของโปเกมอนเดิมๆที่เราดูไปนะมันก็เลยเหมือนกับความสนุกมัน drop ลงอ่ะ เพราะงั้นตอนนี้ที่ผมดูอนิเมะริโกะกับลอยเนี่ยผมรู้สึกเฉยๆนะ เพราะงั้นอันดับที่ผมจะให้ของภาคริโกะกับลอยณตอนนี้นะผมก็คือ เฉยๆนะครับผมเฉยๆนะ และนี่ก็คือ อันดับของโปเกมอนทุกภาคในความรู้สึกของผมนะว่าผมรู้สึกยังไงแต่ละภาคอะ ทุกคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ